ก็ขอแสดงความชื่นชม ยินดีอนุโมทนา ในความภาคเพียรในความอดทนของท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกแบบ ภูมิใจ นะแล้วก็อิ่มใจ ชื่นใจ ในความตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติของท่านทั้งหลาย เพราะว่าการที่พวกเราจะได้ประโยชน์เนี่ย ถึงแม้ว่าจะอยู่กับครูบาอาจารย์ หรือว่าเราอยู่กับใครที่ไหนก็แล้วแต่ ที่ว่าดี แต่ว่าถ้าเราไม่เอาประโยชน์ด้วยการนำธรรมะคำสอน หรือว่านำสิ่งที่ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติ ไปเพื่อฝึกตน ไปเพื่อปฏิบัติตน เราก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ในการบวชในการปฏิบัติของเรา ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์แต่ถ้าเราเอาธรรมะคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ แล้วเราก็นำไปศึกษานำไปประพฤติปฏิบัติ จะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะได้ประโยชน์ ได้คุณค่าทางจิตใจ เหมือนกับพระพุทธเจ้ายังอยู่กับเรา เหมือนครูบาอาจารย์ยังอยู่กับเรา เป็นกำลังใจ และก็ให้เราได้อดทน ในการฝึกฝนในการประพฤติในการปฏิบัติ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งเราทั้งหลายก็จะต้องเอาประโยชน์ให้ได้ จะอยู่ก็ให้ได้ประโยชน์ จะไปจะทำอะไรก็ให้ได้ประโยชน์ ซึ่งประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็อยู่ที่เราเป็นหลัก ในการศึกษาในการพัฒนาในการฝึกฝน ในการที่จะนำตนไปสู่ธรรมนำตนไปสู่สติปัญญา ที่จะนำพาไปสู่ความพ้นทุกข์อันเป็นเป้าหมายที่สุด ในพระศาสนา วันนี้พระอาจารย์เห็นความตั้งใจ เห็นความสำเร็จ ซึ่งอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับบางคน แต่ว่าพระอาจารย์ว่ามันมีความสำคัญมาก กับการบวชของพวกเรา กับการปฏิบัติของพวกเรา การเดินทางจากสกลนครมาที่นี่เนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะ300 กว่ากิโลโดยประมาณ ถ้าเราไม่มีความเพียรไม่มีความอดทน ไม่มีสติปัญญา ไม่มีศรัทธา เราก็อาจจะไม่คิดที่อยากจะเดินไม่คิดที่อยากจะมา แต่ด้วยความศรัทธาที่เรามี แล้วก็ด้วยความอดทนที่เรามีความตั้งใจที่เรามี สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปาฏิหาริย์ คือสามารถนำเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ ที่เราจะเดินจาก สกลนครจนมาถึงอุทยานธรรมดงยาง แล้วก็มาถวายบุญ ถวายบุญถวายคุณงามความดี ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องแสดงออกถึงความสำนึกความกตัญญู ต่อครูบาอาจารย์ต่อพุทธเจ้าต่อพระรัตนตรัย เพราะการที่เราจะสักการะ ที่ทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ก็คือการปฏิบัติบูชา อามิสบูชาก็ดีนะจะเป็นการกราบการไหว้ การสักการะด้วยดอกไม้หรือว่าสิ่งของ ที่เราได้ให้การทำบุญให้การอุปถัมภ์ อันนั้นก็เป็นบุญ แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสสรรเสริญ การบูชาสักการะ ที่พระพุทธเจ้าท่านให้การยกย่อง ก็คือการปฏิบัติบูชา เพราะถ้าเราสามารถเข้าถึงการปฏิบัติบูชาได้การปฏิบัติก็จะเป็นการส่งผล ให้เราได้รับประโยชน์ ในการบวชให้เราได้รับประโยชน์ ในเรื่องของการปฏิบัติที่จะนำจิตใจเราเนี่ยให้เกิดความเจริญ ด้วยสติด้วยปัญญา คือสามารถที่จะพัฒนาชีวิตจิตใจของเราเนี่ย ให้สามารถที่จะเจริญในบุญเจริญในธรรม อันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ปฏิบัติบูชาหรือการปฏิบัติบูชา มีความสำคัญมาก ที่เราจะต้องเอามาปฏิบัติหรือว่าเอามาขัดเกลาตนเอง ในการที่จะนำเราไปสู่ความเจริญ แต่ถ้าเราประมาท ความรู้เราก็มี ปัญญาเราก็มีความอดทนเราก็มี แต่ถ้าเราไม่เอามาใช้ เนี่ย ถ้าเราไม่เอามา ให้เป็นเครื่องให้คนแบบ ได้ประโยชน์ ตนเองก็ได้ประโยชน์คนอื่นก็ได้ประโยชน์ พระอาจารย์จะมีคำพูดสั้นๆที่พูดบ่อยนะ ให้เราเอาความรู้ความสามารถเอาสติปัญญาที่เรามีนี่ มาใช้ให้เต็มที่เต็มกำลัง เอาสติปัญญาที่เรามี มาใช้ให้เต็มที่เต็มกำลัง จะมีความอดทนจะมีความตั้งใจจะมีสติปัญญาอะไร เอามาใช้ อย่าให้ความรู้นั้นอย่าให้ปัญญานั้น เหมือนกับมีไว้เฉยๆเพราะการที่เราจะได้ประโยชน์อย่างแท้จริงก็คือการเอามาฝึกตน เอามาขัดเกลาตนเอง เพราะเราทั้งหลายนี่ยังประมาทไม่ได้ เมื่อเรายังมีกิเลสเมื่อเรายังไม่ปลอดภัย ในการเวียนว่ายในวัฏสงสาร เมื่อเราไม่ปลอดภัยในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต ด้วยอำนาจของกิเลสที่เรายังไม่สามารถที่จะเป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์ และความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตเราต้องเดินไปสู่ความไม่เที่ยงชีวิตเรามีความทุกข์ ชีวิตเราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อันนี้ยังเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณา ว่าชีวิตเราเนี่ยมีภัย มีภัยที่เราจะต้องรีบหาวิธี รีบที่จะต้องศึกษา เพื่อที่จะสามารถที่จะนำตนเองไปสู่ความปลอดภัยให้ได้ ให้ดี หรือว่าให้เร็วที่สุด พระอาจารย์จะผูกสโลกให้เราได้ฟังให้เราเข้าใจง่ายๆว่าเอาความรู้ที่เรามี เอาสติปัญญาที่เรามี เอาความดีที่เรามีเอาความอดทนที่เรามี เอามาใช้ให้เต็มที่เต็มกำลัง อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมันเหมือนกับ ไม่ได้มีประโยชน์ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เราเกิดความเจริญ ทั้งที่สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปซื้อกับใคร ไม่ต้องไปขอใครได้ ความอดทนก็อยู่ที่เรา ความตั้งใจก็อยู่ที่เรา ธรรมะก็อยู่ที่เราเนี่ยเป็นหลักถึงเราจะได้เรียนรู้ศึกษา ตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ครูบาอาจารย์ได้สอนสืบต่อมา แต่ถ้าเราไม่นำมาปฏิบัติ เราก็จะไม่ได้คุณค่า เราก็จะไม่ได้ประโยชน์ เราจะต้องเอาความรู้ที่เรามีสติปัญญาที่เรามี มาใช้ให้เต็มที่ อันนี้สำคัญมากนะ เพราะบางคนเนี่ยมีปัญญาแต่เอาความโง่มาใช้ มีความรู้แต่เราไม่ได้เอาความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือว่ามีความอดทนเราไม่ได้เอาความอดทนมาฝึกฝนตนเอง มีความเข้มแข็งแต่เอาความอ่อนแอมาใช้ เราจะต้องเอาสิ่งที่แบบ มีคุณค่า การที่เราจะยกจิตใจยก ชีวิตของเราเนี่ยให้สูงขึ้นให้เจริญขึ้น เราจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาใช้ให้เต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งผมเชื่อว่า เราทั้งหลาย สามารถที่จะทำได้ ไม่มากก็น้อย ค่อยๆต่อยอด ค่อยๆฝึกตน ถึงแม้เราจะยังมีกิเลสอยู่ถึงแม้เรายังเป็นผู้ใหม่ แต่เราก็จะขวนขวาย เราก็จะศึกษา เราก็จะพัฒนา ในการที่จะนำพาตนเองให้เกิดความเจริญในพระศาสนา ในการประพฤติในการปฏิบัติให้ได้ ถึงแม้วันนี้ยังไม่ดีแต่เราจะต้องดีให้ได้ ในวันต่อๆไป ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับพวกเรานะ ถือว่ามีความสำเร็จ ในระดับหนึ่งที่น่าชื่นชมภูมิใจ ธุดงค์สายอาจารย์ต้อง เดินจากสกลนคร ภูมิใจดีใจนำคุณพ่อนะ คุณพ่อก็คือสิลุ้นอยู่ในใจนะรอดบ่น้อ สิฮอดไสน้อ ไปจังได๋น้อ สินอนหลับบ่จัก คือนอนบ่หลับก็บ่จัก คือนำลูกชาย เป็นทางความห่วงเป็นธรรมดาของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ยิ่งเห็นลูกลำบากยิ่งเห็นลูกแบบ เดินทางเนี่ยบางทีมันก็โอ้ยจะไปอยู่จังใดจะไปกินจังใด สิเจ็บสิป่วยบ่มีปัญหาหยังบ่ ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเหมือนกับไปกับลูกตลอด ถ้าลูกทุกข์ก็ทุกข์กับลูก ลูกลำบากก็ลำบากกับลูก ไม่ได้ลำบากทางกายนะ ใจเนี่ยมันลำบากมันคิดฮอดมันเป็นห่วง อยากเป็นนั่นเป็นนี่จังสั้นจังซี่ แต่ว่าถ้าลูกสำเร็จ ลูกเจริญ ลูกสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้ เกิดความเจริญหรือว่าทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดคุณค่า ความสุขของพ่อแม่ก็เกิดขึ้นความพอใจของพ่อแม่ก็เกิดขึ้น แล้วก็คิดว่าพ่อก็คงจะได้บุญด้วย เพราะว่าไปไปมามาดูแล บุญที่ลูกปฏิบัติพ่อก็คงจะมีส่วนในบุญมีส่วนในคุณงามความดีนั้นอันนี้ก็ขออนุโมทนาดีใจ กับคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคน ที่มาส่งมารับ หรือว่าเป็นกำลังใจให้ในการเดินทาง ตลอดทั้งพระคุณเจ้าที่ไปร่วมจาริก ก็ถือว่าเป็นพลังที่สำคัญนะ มันมัวมันเห็นแล้วมันมีกำลังใจมันฮึกเหิมเนี่ย ถึงแม้ว่าสิแบบขาสั่นๆแต่ว่าใจมันเกินร้อยใช่ไหม หันมาเห็นธงเห็นตาอามถือ นี่แล้ววะมันจึงของแท้ และกับพระคุณเจ้าที่ร่วมสุขร่วมทุกข์อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างหนึ่ง เพราะอะไรเพราะเราได้สุขด้วยกันทุกข์ด้วยกัน อดทนร่วมกัน สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นเครื่องผูกพันนำเราไปสู่ความเจริญด้วยบุญด้วยธรรมด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติด้วยกัน อาจารย์ก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่ง กรรมใดที่พวกเราอาจจะประมาทพลาดพลั้งซึ่งกันและกัน ก็ขอให้กรรมนั้นได้เป็นอโหสิกรรมอโหสิกรรม อโหสิกรรมขอจะได้เป็นกรรมเป็นเวรเป็นเครื่องขวางกั้น ความเจริญในการบวชในการประพฤติในการปฏิบัติ บุญกุศลอันใดที่พวกเราได้กระทำไว้ดีแล้วขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริม อำนวยผลดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายเจริญงอกงามในคุณธรรมคุณงามความดีในหน้าที่ในการศึกษาธรรมในการปฏิบัติธรรมในการดำเนินชีวิตให้เกิดความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ